สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้น TATA ชลบุรีนะฮะนี่รับเข้าจากอุตรดิตถ์นะฮะเพิ่งยกมาถึง เบื้องต้นนะฮะ ลูกค้าเคยส่งหัวฉีดมาให้เช็คแล้ว อ่าแล้วก็กลับไปสตาร์ทติดเครื่องสั่นนะฮะตอนนี้มีไฟแล้วสตาร์ทเลย
ไม่มีไฟสตาร์ทไม่ได้
เดี๋ยวกลับสายนี้ก่อนนะ ซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย อ่าเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องดูก่อนนะ สตาร์ทเลย โอ้หัวฉีดรั่ว อ้าว อ๋อหัวฉีดรั่วนะฮะเอามาดูนะฮะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดูก่อน เครื่องติดแล้วสั่นแปลกๆนะ เกจล็อกดังแปลกๆเดี๋ยวต้องล็อก mark ดูก่อนนะ แหวนรองหัวฉีดรั่วด้วย อ่าเบื้องต้นนะอันนี้ล็อก mark mark บน ก็ไฟวีน mark ปั๊มไม่ตรงนะ mark ปั๊มไม่ตรง นี่ตำแหน่งตำแหน่งจะอยู่คนละฝั่งกันเลย อ่าแล้วก็ลูกรอกตัวนี้ไม่ได้ตั้งไว้ตัวนี้ไม่ได้ตั้งไว้นะเนี่ย เอ็นให้ขาด เดี๋ยวเปลี่ยนสายพาน ดูอินเตอร์คด คดนะเนี่ยเอ็นมาข้างหลังจะแตกอยู่แล้วเนี่ย ดูท่อ สายพาน ตามนี้นะเดี๋ยวจะล็อก mark ใหม่นะครับ ล็อก mark ดูก่อนว่า จะใช้ได้ไหมอ่าลูกรอกก็เสียนะครับดูเนี่ยเย็นเลย ใช้ไม่ได้ รอกตัวตั้งแล้วก็สายพาน timing เป็นตัวร้อยสี่สิบนะอันนี้รถร้อยห้าสิบใส่ร้อยสี่สิบมาใช้ไม่ได้อ่าอันนี้ของมาเรียบร้อยนะก็จะมี ปั๊มน้ำ ลูกรอกตัวตั้งตัวตามใหญ่ตามเล็กนะสายพาน timing ตัวร้อยห้าสิบก็จะประมาณนี้นะร้อยห้าสิบหน้าตาจะประมาณนี้เลย ตัวร้อยห้าสิบโอเคกระเดื่องดูแล้วนะฮะ กระเดื่องไม่หัก โอเค อ่าหัวฉีดสูบสองที่ไม่ทำงานนะดู
ล็อกเลย
ล็อกเรียบร้อยไม่หมุน แกะออกมาดู วาล์วเปลี่ยนไปเรียบร้อย
ใส่ฟังเลย
อืมแน่นเลย เรียบร้อย
เต็มเลยเศษอะไรเนี่ยเนี่ย
เพราะว่าตอนแรกล้างไปแล้วดูเนี่ยเศษเต็มเลย โอเค อ่าหลังจาก อ่ะอันนี้หลังจากเปลี่ยนสายพาน timing นะฮะแล้วก็ล็อก mark ใหม่เปลี่ยนปั๊มน้ำยกชุดนะฮะแล้วก็แก้ไขหัวฉีดสูบสองนะใบล็อกไปแล้ว อ่าเดี๋ยวมาติดเครื่องดูกันนะฮะ ติดเลย เครื่องติดง่ายนะครับเดี๋ยวมาดูโค้ดนะโค้ดตัวนี้ลบไม่ออกนะ เดี๋ยวพอเราพอเราลบมันก็นี่อ่าเดี๋ยวลองเคลียร์กัน อ่า ไม่ได้นะลบไม่ออกอ่าเดี๋ยวลองเครื่องจะเดินนิ่งกว่าเดิมนะตอนแรก อ่าลองเบิ้ล โอเคเครื่องเดินนิ่ง รถเหยียบไม่ออกนะ เครื่องไม่มีสั่นนะตอนแรกมาสั่น อ่าประมาณนี้เดี๋ยวไล่หาดูอีกทีว่าเป็นอะไรอ่ะตอนนี้เราเจออีกหนึ่งปัญหานะก็คือตัว เซ็นเซอร์หัวหมูนะลูกค้าน่าจะถอดแล้วไปกระแทกตัวนี้นะรถก็เลยเร่งแล้วมีสะดุดสะดุดบ้างนะฮะ เบื้องต้นก็คือ เราแก้เกี่ยวกับระบบอากาศนะฮะตรงท่ออินเตอร์นะครับลูกค้า ไม่ได้เสียบปลั๊กไว้นะปลั๊กเสียบไว้แต่ไม่ไม่ล็อกล็อกไม่แน่นนั่นเองพอหลังจากเสียบปลั๊กไปเสร็จปุ๊บ ไฟโชว์หายอ่ากลับกลายเป็นเร่งแล้วสะดุดแทนนะก็คือตัวนี้เองอันนี้เปลี่ยนใส่เสร็จเรียบร้อยฮะแล้วก็มาดูนะเราลบโค้ดละ ลบโค้ดโค้ดไม่มีละ อ่าโค้ดไม่มีในกล่องแล้วนะ นี่ no no code นะครับ อ่ะมาติดเครื่องฟังมาติดเครื่องดูกัน อ่าเครื่องติดง่ายนะครับ อ่า ไฟโชว์หายหมดละ เร่งได้ปกตินะครับลองขับ test กันดูนะฮะ อัตราการเร่งดีนะครับ โอ้ โอ้แรงสั่งได้เลย โอเค สำหรับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะอันนี้ลูกค้ายิงตรงมาจากอุตรดิตถ์นะ อ่าเบื้องต้นนะอาการคือรถสตาร์ทติดเครื่องสั่นนะไฟโชว์นะรถวิ่งไม่ออก อ่าเดี๋ยวเรามาติดเครื่องฟังกันดูนะหลังจากแก้ไขแล้วนะครับ โอเครถติดเครื่องติดนะเร่งได้ปกติ ไฟไม่มีโชว์เลยนะรอบนี้ อ่า เรียบร้อยปิดคลิปได้นะสำหรับ ท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถ TATA นะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับกับอู่ช่างต้น TATA ชลบุรีนะศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สองนะ
เรื่องรถ TATA นึกถึงช่างต้น ทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ